นี่ครับ ไอ้ที่ล้วงเนี่ย
อย่าล้วงกระเป๋า
จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่บ้านเท่าไหร่ครับ
จ่ายค่าน้ำจิบหายกูไม่ใช่คนเก็บน้ำ
ครับท่านครับ
ตำรวจ เฮ้ย มึงหัวหน้าใช่ไหม
ใช่ครับผมหัวหน้าครับ
มานี่สิ
ท่านครับมีอะไรคุยกันได้นะครับอย่าใช้
เอางี้
ยังไงครับท่าน ว่ามาเชียวครับ
กูว่าติดคุกไหม
โอ้โหใครจะอยากติดคุกล่ะครับมันตกนรก
เทพ
ขอกราบขอบคุณ
แม่เขาไปเยี่ยว
อ๋อไปเยี่ยว
เชิญนะครับไม่เป็นไร
และฉากที่พรเทพนะแม่พรเทพกำลังออกนะแม่กรุณางดเดินเยี่ยวกันนะแม่
และคนไหนตะเภาแก้วตะเภาทองอ่ะ
ไม่ใช่ ถ้าไม่อยากติดคุกเอาไงนะกูเป็นตำรวจที่ไม่ใช่ใจร้ายไส้ระกรรม มีสักคนละร้อยไหม
คนละร้อยเลย
ถ้าคนละร้อยจ่ายคนละร้อยกูปล่อย
ตกลงเดี๋ยวผมไม่ถามลูกน้องก่อน
6 80 อุ้ยพันกว่าเลยนะเนี่ย
ท่าทางไม่ดี มันมาถามจะรีบนำเงินคนละร้อยไอ้พวกนี้นี่แปลกๆท่านครับ
อะไร
แม่
เดี๋ยวมือกูหลุด
น้ำใจอย่างนี้เลยท่าน คนละร้อยไม่ปกไม่ยิงผมไม่สามัญผมแต่องค์คนละร้อยโตยังเช้ายังปล้นไม่ได้ผมไม่มีละครับ
อ๋อ มึงเป็นโจรยังไงไม่มีเงินติดตัว
อ๋อใจเย็นท่านใจเย็นท่าน
เฮ้ย เดี๋ยวโดนจนได้
ใจเย็นท่าน
มึงน่ะติดคุกไม่มีวันออก
ใจเย็นใจเย็นครับ
ลูกน้องเป็นแถวเลย
ครับครับเอาไงครับ
เอาไป 50
ร้อยไม่มี50หมดอ่ะ
ไม่มีพิรุธ
แม่ ทราบซึ้งทราบซึ้ง
ถ้ามือกูจะตีไปปิ้งเลย
ร้อยไม่มีท่านก็ผ่อนผันให้เอา50แต่ว่า50ผมก็ไม่มีครับท่าน
ฮะ
50ก็ไม่มี
มึงยังไงเนี่ย อย่าเอาไง อย่าเอาไงครับท่านสวย
โอ้โหสวยมากับสวย
ยกใหญ่ซะด้วยสวยยกใหญ่ไปไหม
แม่งฮะ
ท่านใจเย็นนะครับ ท่าน
มึงเอาไง
ครับ
50ก็ไม่มี
ไม่มี
20 20ไม่มีเลยพี่เจ้าค่ะ เฮ้ยแหมจังเลยเนี่ย
ก็มันไม่ได้เลยตั้งแต่ยังไม่ได้ปล้นไม่ได้เลยตั้งแต่เช้า
นี่มีมาเปล่า
ยังไม่มีเลย
กูเห็นมึงห้อยไปเต็มคอ
อีนั่นมันนอกเรื่อง
มีไหม
ไม่มีครับท่าน
โอ้โห เดือด เดือดพล่านเลย
ใจเย็นใจเย็นครับผมไหวแล้วครับผมขอร้องครับ
จะเอาไงอบต
เฮ้ย เฮ้ย อบตไม่ใช่ยศตำรวจ
ฮะ
ไม่ใช่ยศตำรวจอบต อะไร
มันจะได้งง
ให้มันงงไปก่อน
ไม่มีจริงครับท่าน
เอางี้เว้ย
เอาไงครับ
เห็นใจยังไม่ปล้นนะ ขอบุหรี่ซอง ท่านแก
ทำไมใจดีขนาดนี้ท่านครับ ผมขอโทษจริงๆท่านจะฆ่าผมก็ตายเปล่าพวกผมไม่สูบบุหรี่สูบบุหรี่ไม่เป็นมะเร็งท่านรู้ไหมสูบบุหรี่เป็นมะเร็ง
ใครบอกสูบบุหรี่เป็นมะเร็ง
ก็เขาบอกว่าสูบบุหรี่เป็นมะเร็งผู้ชายสูบบุหรี่เป็นมะเร็ง
แล้วผู้หญิงเป็นมะเร็งที่มดลูกก็สูบอะไร น่าคิดรู้อะไร
เขาสูบอะไรอะพ่อ
กูจะไม่รู้เฮียอะไร
ผมอยากรู้อะ
ผมไม่มีแล้วครับ
มีไหม
ไม่มีครับท่าน
โอ้โห จะเอาไงรมต.เฮ้ย
รมต.นะอะไรอะ
รับตั้งต่อตึก
ตำรวจที่ไหนรับจ้างต่อตึก
ท่านครับ
มึงเอามุกจากไหนมาเนี่ยรับจ้างต่อตึกเนี่ย
ใจเย็นๆนะ เย็นๆนะครับใจเย็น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 นะ
กูเครียดจังเลยเนี่ย
จะเอาไงว่ากันได้คุยกันได้นะบอกท่านรมต.ด้วยใจเย็นๆเย็นๆนะ
มึงรู้
มีอะไรไหม มีอะไรมั่งไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วก็มาแต่เช้า
มึงกินอะไรท้องใหญ่จัง
กดโอ้
ยัดหาเฮียครับ
ข้าวเหนียวเปียกลำไยเอ้ย
เหรอ
โอ้เหนียวไก่ย่าง
เฮ้ย
ปลาโอ้ลาบ
ไม่มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรมาเลยเดี๋ยว
ไม่มี
เอา ถ้าไม่มีไม่เป็นไรวันนี้กูอารมณ์ดีกูปล่อย
ไม่ได้หรอกครับท่าน
ไม่
พวกผมเป็นมหาโจรท่านผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านเป็นผู้รักษาหน้าที่บ้านเมืองท่านจะปล่อยผมไปไม่ได้แล้วครับ ผมไม่ให้ท่านเสียชื่อแล้วครับ พวกผมยอมครับยอมให้ท่านจับครับ
ใช่ครับ กูไม่จับ
จับเถอะครับผมยอม
จับเชี่ยแล้วกูจะไปไหนล่ะ
ก็ไปไว้ที่โรงพักท่านสิครับ
โรงพักกูยังสร้างไม่เสร็จ
โรงพักท่านอยู่ที่ไหนล่ะครับ
กูยังเฝ้าศาลาหน้ารถอยู่เลย
จะไปจับมันเลย
จับผมนะครับ
ไม่จับเออ
ผมไม่จับอ่ะ
กู ไอ้พวกมึงนี่ยังไงเราหนูอยากติดคุกไง
แล้วเดินวนไปหมวกก็หมุนไปโถโทษทีพ่อ
ท่านจะจับหรือไม่จับ
ไม่จับ
ไม่จับใช่ไหม
กูปล่อย
ถ้าท่านไม่จับพวกเรา จับ
จับตัวทหาร
ผมตัวสองคนนี้
จับเลย
ผมตัวไว้
มาแล้ว
บังเลย
เดี๋ยวรอมตเดี๋ยวอบตไอ้บันไลไส้เขาจับจนได้แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีพวก ว2โปรดทราบว2โปรดทราบว2ทราบแล้วเปลี่ยนว2ทราบแล้วเปลี่ยน